ไสเห็ดอยู่ไสบัดนี้ <laughs> มีแต่ป่าแท้ เฮาสิไปหาเห็ดอยู่ไส
อันนี้บักถั่วปี ปลูกสิออกปีละเทื่อ เฮาปลูกแต่เฮาลงนา ข้าวออก บักถั่วก็ออกคือกัน บักถั่วปีเนี่ยพี่น้อง แซ่บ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 
เมือบ้านมาว่าสิมาเอาปลาข่อนพี่น้อง น้ำในนาก็หลายหลายเลยบ่ข่อนเลย จะแม่นฝนตกดีแฮง ตอนนี้นาก็เกี่ยวข้าวแล้ว อรุณสวัสดิ์จากบ้านสำโรง ตั้งใจจะมาเอาปลาค่อนนะครับ ปลาค่อนหรือปลาข่อนในภาษาอีสาน คือการที่น้ำมันมาค่อนอยู่ที่เดียวกัน ปลามันก็จะมาอาศัยอยู่ในบวกน้ำนั่นนะฮะ เราก็จะมาจับปลา แต่ผิดแผนนิดนึง ปีนี้น้ำเยอะไปหน่อยครับ น้ำดี ทำให้เกี่ยวข้าวไปแล้ว น้ำก็ยังเต็มนาอยู่ นกเจ้าบินเจ้ยเจิดหนีนะครับ ผิดแผนแล้ว แล้วก็เดินทางสำรวจฟาร์มของคุณแม่ดีกว่านะครับ ดูดีกว่าว่าคุณแม่ทำอะไรบ้าง ก็ด้านข้างก็จะเป็นนาข้าว ส่วนบ้านที่เราตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าก็จะอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะมีสระน้ำนะครับ ก็เป็นทั้งสระเก็บน้ำแล้วก็เป็นทั้งที่ให้เป็ดให้ไก่ได้กินน้ำนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโกดังเก็บอาหารหมู ที่ฟาร์มนี่ก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงหมู ส่วนนี้จะเป็นคอกแม่พันธุ์ แม่ก็จะกางมุ้งให้มันกันยุง
ตัวหมูอยู่ตัวคอกหมู
ส่วนหมูขุนจะอยู่ฝั่งนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นหมูขุน เล้าน้อยนี่บ่ เล้าน้อยนี่บ่ข้าวเจ้า อ๋อ เราเป็น <laughs> กินข้าวเจ้าเป็นหลักนะฮะ <laughs> เล้าใหญ่นี่คือ <laughs> เล้าข้าวเจ้า อ้าว จะมาเก็บอะไรอ่ะ มะนาวเหรอ นี่
ยังไม่แก่
ข้างล่างนู่น ฝั่งนี้ก็เป็นข้าวที่เกี่ยวไปแล้ว งานนี้เกี่ยวหมดแล้ว นกเจ้าบินเจยเจนนี้ แหม่ อ่อมเนาะ นกมากินปลา นกมากินปลาเนี่ย น้ำลึกมากเลยครับตรงนี้ ขุดลงไปประมาณ 6 เมตร ปลาหลายชนิดเหมือนกัน หลังจากที่เราตื่นมาแล้วนะครับ ก็เราก็จะออกไปที่โคกนะครับ เพื่อที่ไปตามล่าหาเห็ดตะไคกันนะ เดี๋ยว
จะตามล่าหาเห็ดตะไคกันนะ
พอดี ตอนนี้มันเจริญแล้วเนาะ ถนนมันไปถึงที่โคกเลย เดี๋ยวคุณพ่อจะเอารถกระบะไปส่งนะครับ ไป ตามกันไปเลย
แต่ว่าน้ำหลายเนาะแม่
เออ ฝนมันมาหลายเลย ที่บอกว่าหน้าเฮาน้ำยังไหลเจื่อยๆ อยู่เนาะ เสือน้อย โอ้ เสือกำลัง เขาว่าไงนี่
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงเขตโคกแล้วนะ โคกนี่ชื่อโคกหยังครับคุณแม่ ที่มาที่ไปว่านี่มันยังได้ชื่อว่าโคกเหล่าไฮ่ อยู่ลาวคือจังตั้งชื่อคือจังประเทศจีนแท้ เหล่าไฮ่
คำว่าเหล่านี่เป็นภาษาอีสาน เหล่าแปลว่าพื้นที่ที่มีต้นไม้ อยู่หัวไฮ่ปลายนาเขาเอิ้นว่าเหล่า
เหล่า
เดี๋ยวก้มบนไปใต้ออกกัน
พอดีคำว่าไร่เนี่ยก็คือไฮ่ แปลความใส่กันก็คือไฮ่ที่อยู่หัวไฮ่ปลายนา เป็นพื้นที่ป่าที่อยู่หัวไฮ่ปลายนา บ่แม่นป่าสงวน บ่แม่นป่าที่เป็นป่าดงดิบ พื้นที่นี่ดินมันเสื่อม ดินมันเสื่อมโทรม การปรับปรุงดินบ่ดีเท่าที่ควร แต่บ่มีตอไปได้เบิด
ไส เห็ดอยู่ไสบัดนี้ <laughs> มีแต่ป่าแท้ เฮาสิไปหาเห็ดอยู่ไส
กับป่าที่ไหนจ้ะ
ป่าดินนี่เสียแล้วครับ
มันเป็นโง่ ตอนนี้เขาลงผิดแล้วเนี่ย ลงถูก
เราก็จะพยายามเกาะถนนเอาไว้นะครับ ไม่เข้าไปลึก
มาเก็บเห็ดเบิดพ่อเบิดแม่เบิดลูกให้พ่อจักดอกได้แน่เนาะ ขอ เขาได้ไปซื้อไปขายดอก เออ ไปไหน มันเอาเสียมจับเอาอีกต่างหากเด้อเดี๋ยวนี้ เออ คนอยากเกี่ยวข้าว คนประมาณเห็ดมันออก มันอยู่ไสเห็ด ทีนี้ตากับมาแล้ว เอาไป
ยังครับยัง
มันอ่อนเอา มันคุมอยู่ มันเห็ดมัน เพราะเขาคนเลยเห็ดเป็น
หักซะแล้ว อาวุธประจำกายเรา นี่มากินถึงป่าลึกเลย นี่ไง มาแล้ว
เห็ด เห็ด
นี่ไง
เขาว่าต้องให้มันเหลือสปอร์ทิ้งไว้เพื่อที่จะให้มันเกิด
เนี่ยมัน
สปอร์มันถูกคายไปจากใต้หมวกมันแล้ว
นี่ไงเห็ด
อ่ะ แล้วหนึ่งดอกมันเป็นเห็ดอะไรครับเนี่ย กินได้ไหม อ่ะ เราจะเก็บไปก่อนนะ จะไปซื้อตอมาขายเฮาหรือเปล่า เก็บหัวคิ้วมานะ
เห็ดดินด้วย
เห็ดดิน
เออ
แล้วก็ได้มาเรื่อยๆแล้วนะ
มาหั่นใส่อันนี้ของแม่
ก็คือ โอเค
เอ้า มันก็หาง่ายอยู่เด้ล่ะ
มันไม่ยากถ้ารู้ที่
เออ
มันก็จะออกที่เดิมซ้ำๆ
ใช่
เขาฮู้จักหม่องเฮามามั่วเนาะ เฮาบ่ฮู้จักหม่องคือเขาเนาะ
จริงๆ เนี่ยถ้าเราใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นะ ตรงไหนที่มันเห็ดมันออกเราก็ปักหมุดไว้นะ ครั้งหน้าเราก็มาตาม GPS รับรอง เพราะว่าส่วนมากเห็ดเนี่ยมันพอมันแก่มันก็จะปล่อยสปอร์ลงดินนะครับ ก็เหมือนเป็นการสืบพันธุ์นะ มันก็จะออกจากที่เดิมนั่นแหละ อ้าว
ตอนแรก
ผักตอแรกนี่เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง
กินได้บ่แม่
กินได้ นี่แหละต้นแล่น ต้นแล่นบักโคกโคกนี่สิ ต้นแล่น
อ่ะ ฮาจิมามาชิมสิ
กินเบิ่งติ ต้นแล่นก้นครกตัว บักก้น ต้นแล่น บักก้นครก บักพีพวน
เดี๋ยวเราลุงจะชิมดู
หมากตอนแล่นเหรอ
หวานเนอะ
หวานเหรอ
หวานหวาน แต่เม็ดมันใหญ่นิดนึง
ชิมดูดิ
กินได้ ลุงเคยกินตอนลุงเป็นเด็กแล้ว อร่อยกว่านี้คือบักก้นครก
เหรอ
ยังหาไม่เจอ
มันน่าจะอยู่ตรงที่ชื้นๆ
วิธีการหาเห็ดของชาวบ้านก็คือ อุปกรณ์คือไม้หรือเสียมนะ เข้าไปในป่าก็จะมีใบไม้ที่มันร่วงทับถมกัน เราก็เขี่ยๆ หานะครับ ผมยังไม่เจอ เป็นไงจูมา ได้เยอะไหม
ได้เท่านี้แล้ว
ได้พอป่นแล้วอะ
ได้พอป่นแล้ว
พวกนี้อ่อนด้อยประสบการณ์ ดูของลุงบ้าง นี่ วันนี้นี่ทั้งป่นทั้งแกงแล้วครับ เนื่องจากความเชี่ยวชาญในเรื่องของพฤกษศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดอย่างลุงนี่ <laughs> เดินแป๊บเดียวได้มาเต็มตะกร้าแล้ว
เป็นการสำรวจพื้นที่นำ เดี๋ยวสิไปเอารถ
คือถ้าเอาคำแนะนำนะครับ ก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เห็ดก็ไม่ได้หายากอย่างที่คิดนะครับ แต่ว่าถ้าคนไม่เชี่ยวชาญควรจะมีไกด์ท้องถิ่นหรือว่าคนที่รู้จักทางพามานะ เพราะว่ามันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังรกอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเนื้อที่มันหลายร้อยไร่นะครับ โอเค เราจะนำวัตถุดิบที่เราหาได้นี้ไปทำกับข้าวกินกันนะครับ
ป๊าด งามขนาด
ฝีมือของพวกเรา
อันนี้เห็ดปวก
เห็ดปวก
เห็ดมาจากโคกเนี่ย เห็ดธรรมชาติ มันเห็ดปลูกเนี่ย
เห็ดอื่นด้วย มีเห็ดหยังอีกแน่ เอิ้นว่าเห็ดหยังนี่ สีชมพูนี่
อันนี้เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาเนี่ย แกงกะแซ่บ
นี่เอาไว้แกงกันบ่
เออ แกง
เฮาสิแกงเห็ดอันนี้บ่ แต่ว่าเฮาสิแกงนี่
เออ สิแกงเห็ดปวกกับเห็ดหน้ามุมหน้าเมาใส่กันมื้อเนี่ย
อันนี้ล่ะ
อันนี้เห็ดตะไคร้ เอามาตำป่นซุปกะแซ่บ หอมกะหอม ไปเก็บมามื้อเช้าเนี่ย
เห็ดตะไคร้
ได้กะต่าหนึ่งพุ้นล่ะ
มันคือบานแท้
ฮะ
มันบานนี่ คนบ่ไปเก็บติ
คนยากเกี่ยวข้าว เดี๋ยวนี้ตอนนี้ ตอนคนบ่ยากเกี่ยวข้าว โอ้ย ประสานรถ มีทั้งจี่เพียหมูจี่อะ จี่กะหลาย เห็ดกำลังออก มาเด้อ มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง โคกเหล่าไฮ่บ้านสำโรง เห็ดกำลังออก ไทบ้านสำโรงยากเกี่ยวข้าวพุ้นน่ะ มีแต่เห็ดตะไคร้ หลายคักหลายแน่ เห็ดไคกำลังออก เห็ดปวกกำลังออก เห็ดหน้ามุมหน้าเมา เอาบัดนี้ มื้อนี้สิเฮ็ดแกงเห็ดสู่ลูกกิน เกี่ยวข้าวลูกมายาม สิแกงเห็ดตั้งหม้อเดือดๆ แล้วก็ตำแจ่วลง แล้วก็สิปรุง เอาน้ำปลาแดกลงใส่ ขั้นตอนเนาะ น้ำปลาแดกลงใส่ แล้วก็เอาผงชูรสลงใส่ก่อน แล้ว หลายๆ แซ่บหลายผงชูรส เอาผงชูรสใส่บัดนี้
บอกว่าผมขอไปแม่ว่า
เออ
ได้มาเดี๋ยว
เดี๋ยว
ต้องมีกับลูกไปเก็บ ว่าไป
เห็นลูกมายาม เกี่ยวเบิ่งพ่อแม่เกี่ยวข้าวก็เลยไปเก็บเห็ดอยู่โคกมาแกงสู่ลูกกิน บัดนี้หม้อเดือดแล้ว เครื่องปรุงแล้วก็ซิมเบิ่ง แซ่บแท้ บัดนี้ก็เอาเห็ดลง มีเห็ดตะไคร้ เห็ดปวก เห็ดหน้ามุมหน้าเมานี่ละ เอาเห็ดลงใส่
ปลอดสารพิษ
แกงเป็นน้ำอย่างย้วยย้วย เห็ดเก็บมาสดๆ เห็ดโคก เดี๋ยวมาเห็ดแม่นเห็ดปลูกเห็ดหยังเด้ เห็ดธรรมชาติ ไปเก็บมาเมื่อเช้าเนี่ย ขวดเป็นอย่างย้วยย้วยพี่น้อง แซ่บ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 หลาย หม้อเดือดขึ้นแล้ว บัดนี้เอาผักอีตู่มาใส่ ผักอีตู่ เฮ็ดจั่งคันบ่ใส่ผักอีตู่ก็บ่แซ่บเด้ ใส่ผักอีตู่ลงไป โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ แกงเห็ด มีอยู่อันบ้านสำโรงนี่แหละ โคกเหล่าไฮ่นี่แหละ เห็ดออกตั้งแต่เดือนอันตุลาจะมาฮอดเดือนพฤศจิกามาเลย ฝนดีปีนี้ เดี๋ยวหมดก่อน หมดก่อน แต่ว่าเห็ดมันสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวเป็นยานิดหน่อย ถ้าแกงนิดหน่อยมันหนึ่งเลยเนาะ ก็ได้หลาย
เป็นตาแซ่บเลย
พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดจะใส่น้ำหลายเด้อ ใส่น้อยๆ เห็ดมันออกน้ำ แต่ปานนั้นลูกชายว่า อันอีแม่คือใส่น้ำน้อยแท้ สิได้ซดหรือ แต่ปานนั้นกวดน้ำโจโก้
อันนี้มันยังว่า
เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะ เขาบ่ฮู้จักว่าวิธีแกงเห็ดแกงแบบใด สิไปใส่น้ำคือต้มปูต้มปลา มันบ่แม่น เห็ดมันออกน้ำ เป็นอย่างย้วยย้วยหนึ่ง มาเก็บเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่ออยากมาเก็บเห็ดโคกเหล่าไฮ่ จะนี่บ้านสำโรงยากเกี่ยวข้าว เห็ดจะออกจะว่าดอกแก่เบิดแล้ว มาสลัด นี่สากไปแล้ว ไปเก็บตั้งแต่ตี 5 พุ้นเนาะ เก็บเห็ดก็ได้
เก็บสวยบ่ได้ติ
ได้ เก็บสวยก็ได้ แต่ว่ามันไปเก็บสวยมันสิได้เคลียร์หา ไปแต่เช้า เฮาแจ้งไฟไปตั้งเฮ็ดโจโกเจเจอยู่เด้เนี่ยเห็ดเนี่ย
คือสปอร์เห็ดนี่มันจะสะท้อนแสงนะทุกคน ถ้าเอาไฟไปฉายตอนดึกๆ
มันสิเห็นตั้งอยู่ บ่ได้เคลียร์ยากพี่น้อง ย่างไปก็พ้อเอาเลย
อันนี้สาระ สาระ
ดอกบานทั้งเห็ดปวกเห็ดไข่ แต่มากะต่าหนึ่งเอาโลด เอาอีตู้ลงใส่อีกก่อน
สำหรับคนที่สนใจทัวร์เก็บเห็ดนะครับ หัวละ 500 500 เลี้ยงข้าวสองคาบ พาเก็บเห็ด แล้วก็พากินส้มตำ ไก่ย่าง โคตรคุ้มเลย สมัครมาเลยนะครับ หัวละ 500 <laughs> มาเห็นนี่เสร็จแล้วนะ <laughs> ไม่ได้มาจะได้เป็นไก่ได้เจ้า
ถ้วยมาแบบว่า
แซ่บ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  ถ้วยมาตักซา ถ้วยมาตัก ขวดเป็นยางย่อยๆ พี่น้อง แกงเห็ดแล้วเบิ่งดู บ่มีดอกเนาะ สิได้กินแกงเห็ดธรรมชาติฮอดเดือนพฤศจิกานี่เนาะ หายากอยู่ ว่าเรื่อง ว่าผักอีตู่เรื่อง ปื๊ด เป็นยางย่อยๆ พี่น้อง เรื่องดอกเห็ดปวกเห็ดไข่ เรื่องแกงเห็ดปวกเห็ดไข่เด้เนี่ย คนน่ะ โอ้ย คนน่ะ
นะครับ กับเมนูแกงเห็ดฝีมือคุณแม่นะครับ เรามาชิมกัน หอมมากเลยครับ หอมมากเลยครับ กินแล้วน้ำตาจะไหล คิดฮอดบ้าน แซ่บ แซ่บอีหลี
ปิ้งปลาเด้อพี่น้อง ปิ้งปลานาเด้อเนี่ย ปลานาคักๆ เอาตากบ่ไว้ เป็นปลาดุก สิปิ้งปลานา สิตำบักถั่วปีตั๊ว ถั่วปีก็เก็บมาแต่เทิงโพน ปลูกบ่ไว้ เขาออก มันก็ออกนำเขาบักถั่วปี เฮ็ดบ่ไว้ถ่าลูก ว่าลูกสิมายาม พ่อแม่ก็เฮ็ดบ่ไว้ ของธรรมชาติเฮาเนาะ อันใดคู่มื้อนี่มีแต่ซื้อ มันก็บ่แซ่บคือธรรมชาติเฮา คันแม่นปลาคือตลาดก็แม่นปลาเลี้ยง ฟ้าฝนมันมาล่ะ มันก็เลยมีปูมีปลา นาเต็ม น้ำเกี่ยวข้าวแล้วก็น้ำเต็มบิ่งนา
ว่าสิมาเอาปลาขอนเลยบ่ได้ซ้ำ
ว่าสิมาเอาปลาขอนนะ เอาปลาขอนจังใด น้ำมันเต็มนาอยู่ซั่นดอก บอกลูก มีแต่ปลามันลงตรงมุ้งเนี่ย มันถืกมุ้งเนี่ย เนี่ยพี่น้อง ปลาเนี่ย ไม่แม่นปลาขอน ปลาถืกมุ้ง มุ้งตรง
ปลานี่กินกับอีหยังนี่
โอ้ อันนี้ผักอีหลินปี ผักอีหลินปี เก็บมาแต่คันแทนา เกี่ยวข้าวแบบผักอีหลินปีก็ขึ้นนำคันแท มากินกับตำบักหุ่ง กินกับตำอันนี้ล่ะแซ่บ ผักธรรมชาติปลอดสารล่ะ ผักพายนะ
อันนี้คือตะไคร้
เออ ผักพาย อันนั้นล่ะ หายากแค่นี้ อันนี้ผักพายเด้นี่พี่น้องรู้จักบ่ผักพาย ผักที่เกิดยากที่สุด คันบางใดบ่เคยเกิดบ่เกิด สิเกิดปีละเทื่อ ผักพายเนี่ย เป็นสมุนไพร แต่เก่าแต่เก่าเฮาผักพาย ผักอีหลินปี คนรุ่นใหม่บ่ฮู้จักดอกผักอีหลินปี อันนี้บักถั่วปี ปลูกสิออกปีละเทื่อ เฮาปลูกแต่เฮาลงนา ข้าวออก บักถั่วก็ออกคือกัน บักถั่วปีเนี่ยพี่น้อง เก็บมาแต่โพนนา ขึ้นไปเก็บมา ขึ้นมาตำให้ลูกกินกับปิ้งปลานี่ล่ะ ปิ้งปลานานี่ล่ะ
ผักพายกินกับหยังแม่
ผักพายก็กินกับตำบักหุ่ง ตำบักถั่วนี่ล่ะ กับป่น มันถืกกันคือตำบักหุ่ง ผักพายเนี่ย
โอ้ย นี่ก็เป็นยูทูบเบอร์เหรอวะ
มีแต่ของเก่าๆ เนาะ นี่กินเป็นเมนูที่สาม สิตำบักถั่วปี เออ
ตอนนั้นลูกชายเป็นมีจีเป็นเลยมีครบชุด
สิตำบักถั่วปีแล้วพี่น้อง บักถั่วปีเก็บมาแต่เทิงนา ก็เสียบักถั่วปีที่ว่าเขาปลูก
ครับ
ปีหนึ่งมันค่อยเกิดดอกเกิดหน่วย แต่พร้อมหว่านข้าวกว่า หัวตะมาออกข้าวออก บักถั่วก็ออกบัดเนี่ย ตำบักถั่วปี ตอนเฮาซอยบักถั่วก่อน ตำให้มันแตก แล้วก็ค่อยเอาบักกอกเขียน นี่เนี่ย ตำบักถั่วให้มันแตกเด้บัดนี้
บ่บอก บ่บอกเนาะ
ตำบักถั่วให้มัน
นี่จังซี่นะ
ตำน้อยๆ บ่ตำหลาย ตำพอเสียดายเนี่ย บักถั่วหลายอยู่ ตำพอเสียดาย เนี่ยกินมันหลายอย่าง ทั้งแกงเห็ด ทั้งปิ้งปลา
เอาลงไป
เอาเด้อพี่น้อง บัดนี้ ใส่บักกอกลงไป ตำบักถั่วปีใส่บักกอกมันถืกกัน ใส่แนวอื่นบ่ถืกดอก บักนาวก็บ่ถืก ใส่บักกอก เจ้าอ่ะ คือเจ้าได้เลขมาแต่ไส เจ้าคือบ่บอกข่อย
อันเนี้ยบอกแล้วก็บ่ซื้อ
เอาใส่บักเขือเทศลงไป ใส่ปลาแดก
เจ้าไปคนเดินไปตีหาน้ำเขานี่
ใส่ปลาแดกลงไปด้วยพี่น้อง ผงชูรสมาใส่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ผงชูรสอ่ะ
บอกไปมัน
คันคนสนใจก็ต้องไปหาเฮา
ขอโทษ เจ้าไปยังมาซื้อหลายก็ต้องกระแด่แทนเมียผัว เมียด่าผัว ผัวด่าเมีย
โอ้ย ใส่บักกอกแหลกเอ็นๆ เลย ใส่ตำบักถั่วปี เอาซิมก่อนพี่น้อง ซิมก่อน ซิมก่อน แซ่บ ฮะ ใส่ปลาแดกในน้ำปลา ถั่วปี มา คนละ โอ้ย บ่แซ่บสิไปไสเนาะ ตำแตกๆ เลยเบิ่ง ใส่บักกอก พุ้นน่ะ บักถั่วมันแก่ดี ตำแตกดี
เอาซิมกันเลยครับเด้อ บักถั่วปี คุณแม่โฆษณาสรรพคุณไว้หลาย แซ่บกว่ามาบ่
แซ่บ ตำแตกๆ คำว่าแซ่บสิลูกสิว่าเค็มล่ะ ลูกกินจาง เค็มบ่ บ่เค็มดอกเนาะ
บ่ นัวมาก
เออ บ่กินข้าวนำเนาะ
โอ้ย ผู้ใดบ่เคยกินในฝ่าวตายเด้อ ถั่วปีนี่
เวียกหลาย บอกว่ามากินตำบักถั่วปีนำกัน
เยี่ยม
แม่ ปิ้งปลาคนเลยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง สุกแล้ว ปิ้งปลาดุกเรื่องมันมัน นี่ ปิ้งปลาดุกกินกับตำบักถั่วปีเนาะ มันก็แม่นตัว พุ้นน่ะ <laughs> ตาเทียนเราไปตรงมุง บ่แม่นปลาขอนเด้เนี่ย ตรงมุงอยู่ในนา มันถืกมุง ถืกผ้ามุง เอาขึ้นมาเฮ็ด ตัดหัวออก มาคั่ว ตัดหัว ตัดอันนี้มันออก เอาใส่เอาหยังออก มาใส่เกลือหมัก ตากแดดมาไว้เฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวไว้ถ่าลูก ลูกมาพอดี มาตำบักถั่วปีปิ้งปลา บัดนี้ก็สิจี่ข้าวจี่สันตัวพี่น้อง ต่อไปเมนูต่อไป จี่ข้าวจี่สู่ลูกกินก่อน บ่ทันได้จี่ข้าวใหม่ดอก ข้าวเก่านั่นล่ะ ข้าวใหม่ไปสีอยู่ บ่ทันได้เอามา
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นสวรรค์ชาวนาแม่นบ่
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าสวรรค์ชาวนา กินของพื้นๆ บ้านเฮา มัน
นี่มันใส่เป็นน้ำตาล
ขึ้นบ้านก็มีกิโล 80 คือกัน
ซอยทางลาวได้ปะ
ใส่ชุดนี้
ก็คือจะเอาต้องแบบกางเต็นท์หรือจะแบบนอนได้ก็ได้ แต่ไม่มีแอร์นะ มีแอร์ต้องจ่ายหนักหน่อย เมนูก็ต้องจ่ายหนักหน่อยนะ เป็นแบตเตอรี่ ไก่บ้าน แกงเห็ด จำไม่ได้ ไก่ท้องถิ่นคุณออย นี่ไม่จริงเลย จริงเลยนะ ครับ นี่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เล็กๆ น้อยๆ ของบ้านนอกเราเนาะ เมื่อว่างเว้นจากภารกิจก็ได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ ทำอาหารกินกันง่ายๆ ตามสไตล์บ้านนอกเรา มีอะไรก็กินกัน แต่ความสุขนั้นใหญ่หลวงนะครับ เป็นเวลาสั้นๆ ที่มีความสุขมากที่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านครับ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ช่อง AhJorChee ด้วยนะครับ อาจอชี